พ่อสวัสดีครับ พอดีผมเป็นประกันภัยว่าสิมารบกวนสอบถามหนะครับ ไอ้รถเพิ่นชนกันอยู่นี่ไหมครับ เพิ่นชนจังได๋พ่อ
รถคันที่ชน
ครับ
มาจากทางนี้
ครับ มาทางนี้
เออ คันของอีกคันหนึ่งของรถบ้านหลัง
ครับ
คู่ตึงอะ
ครับ
เพิ่นมาแต่ทางพุ้น
ครับ
เพิ่นเลยมาจอดอยู่หน้าบ้านนี่
ครับ
จอดอยู่หน้าบ้านหลังนี้เพิ่นมาหาอ้าย
ครับ ครับ
จอดรถหน้าบ้านปุ๊บ กำลังสิเปิดประตูน้อยๆ เข้าบ้านลงรถแล้ว
ครับ ครับ
บัดนี้รถคันนั้นมาเพิ่นวูบ แล้วว่าลาววูบแล้วน่ะ
ครับ
ลาววูบ วูบมาก็เลยวูบมาสิแม่นมา วูบมาแฮง
ครับ
วูบ วูบมาแล้ว ลาววูบแล้วลาวเลยมาชนอยู่นี่
ครับ
ลาวเลยข้ามเลนมาชนอยู่ ชนหน้า โอ้ ทางหน้าปุ๊บ
ครับ
ชนทางหน้าเรา รถมันก็สิดึงเบรกมือไว้บ่จักมันก็
ครับ
รถมันก็ปีนไปถอยถอยไปตำหัว
โอ้
หัวนั่นเลย
คันที่จอดนี่ถอยไปชนหัว
ถอยไปชนหัว เห็นบ่ หัวทางนั้นเลย
โอ้ ครับ ครับ
ถอยไปชนหัวเลย โอ้ มันไปแฮงครับ แล้วเราก็ รถไอ้คันที่ชนน่ะ ชนคันนี้ไปแล้วมันก็ไปตำเสาอันที่หลักเลียงนั่น
ครับ ครับ
ใช่ หลักเลียงนั่นเลย
พู้นล่ะ หลักเลียงไกลวะครับ
นี่หลักเลียงหลักนี่เห็นบ่
อ๋อ
ที่หน้าหัว
เสาไฟหรือหลักเลียง เสาไฟต้นนี้เนาะ
เสาไฟหลักเลียง
ครับ
คนเลยคู่ถึงเจ็บ แล้วก็นอนอยู่หน้ารถเลย
โอ้
รถชนเราก็แทก
ครับ
แทก ถ้าบ่มีเสาเลียงนั่น อุ้ย จักสิเป็นจั่งใด เรารถเหยียบเลยล่ะ
มันมีคนตายเลยเป็นผู้ใดครับ
ตายเป็น
คนตายเป็นผู้หญิง
โอ้ พี่ถ่ายไว้จักรูป
แม่น
ถ่ายไว้จักรูปครับ
สอง
คนตายเป็นผู้หญิงมาครับ
โอ้ มากับอันผู้ที่เพิ่นอันน่ะ มากับผู้ที่อันเพิ่นเป็นอันนั้นกันบ่
มาเป็นผัวเมียกันที่ว่ามาชนนี่
โอ้ ครับ
เป็นผัวเมียกัน
ครับ